Stand by me 날 바라봐줘. 아직 사랑을 못
ปัจจุบันมีประเทศประเทศหนึ่งได้เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันของวัยรุ่นไทย ทั้งในเรื่องการแต่งกาย การอุปโภคบริโภค การพูดสนทนา และการแสดงท่าทาง
ประเทศนี้ก็อยู่ในทวีปเอเชียเช่นเดียวกับประเทศไทย นั่นคือประเทศเกาหลีค่ะ
อุ๊ย ซีรีส์เรื่องนี้สนุกจังเลยอ่ะฉากนี้ซึ้งมากพระเอกหล่อหล่อไม่ได้ละต้องโทรไปง้อกับกิ่ง ฮัลโหล กิ่งทำอะไรอยู่
กินข้าวจ้า
กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนหรือเปล่า
ว่าจะกลับหออ่ะหญิงมีอะไรป่ะแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเขาเหรอเขาดูซีรีส์เกาหลีอยู่อ่ะเรื่องเนี้ยพระเอกหล่อมาก
อ๋อเกาหลีอีกแล้วเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็พูดถึงเกาหลีเนาะเขาอยากรู้จริงๆเลยเกาหลีน่าสนใจตรงไหนอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง สาธารณรัฐเกาหลี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเกาหลีใต้ เป็นประเทศในเอเชียตะวันออก มีพื้นที่ครอบคลุมส่วนใต้ของคาบสมุทรเกาหลี พรมแดนทางด้านทิศเหนือติดกับประเทศเกาหลีเหนือ มีประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีทะเลญี่ปุ่นและช่องแคบเกาหลีกั้นไว้ มีภาษาทางการคือภาษาเกาหลี มีการปกครองแบบประชาธิปไตยระบอบกึ่งประธานาธิบดี และมีกรุงโซลเป็นเมืองหลวง เครื่องแต่งกายประจำชาติของเกาหลีเรียกว่าฮันบก ฮันหมายถึงชาวเกาหลี ส่วนบกหมายถึงชุด รวมกันแล้วจึงหมายถึงชุดของชาวเกาหลี ฮันบกเป็นภาพรวมศิลปะของเกาหลีที่สามารถพบเห็นได้ตามท้องถนนของเกาหลี ราวกับถนนสายแฟชั่นของปารีส ชุดแต่งกายประจำชาติของเกาหลีทำมาจากผ้าสีสันสดใส เนื้อผ้าขึ้นอยู่กับโอกาสและวัยของผู้ใส่ เด็กหญิงหรือหญิงสาวจะสวมกระโปรงสีแดงเสื้อสีเหลือง และจะเปลี่ยนกระโปรงเป็นสีแดงเสื้อสีเขียวเมื่อแต่งงานแล้ว ส่วนหญิงสูงอายุจะเลือกสีสันต่างๆที่สดใสและเลือกใช้เนื้อผ้าที่หลากหลาย
언제였던 건지 기억나진 않아. 자꾸 내 머리가 너로 어지럽던 시작 한두 번씩 떠오르던 생각.
เฮ้ยดูซีรีส์ตั้งนานหิวน้ำน้ำก็หมดกดน้ำกินดีกว่า โอ้ ทำไมชีวิตเราไม่เป็นเหมือนนางเอกเกาหลีนะเจอพระเอกรวยๆโอ้โหใจเย็นนะใจเย็น
อ่ะหญิง
อ้าวเก่งกลับมาแล้วเหรอซื้ออะไรมาเยอะแยะ
อืม ซื้อขนมมา
เฮ้ยเรื่องที่เล่าให้ฟังกดน้ำเรื่องเกาหลีที่เล่าให้ฟังอ่ะเป็นไงน่าสนใจปะ
แล้ว เออ เออน่าสนใจดี
เออเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่แบบว่าเออเขาจะถามกิ่งอ่ะกิ่งรู้หรือเปล่าว่า Konglish คืออะไร
คิงคองใช่หรือเปล่า
บ้า Konglish อ่ะมันก็คือการพูดภาษาอังกฤษสำเนียงของคนเกาหลี
เออ
กิ่งอยากรู้ปะล่ะว่าคนเกาหลีเขาพูดภาษาอังกฤษแบบไหน
อยากรู้ดิ
เฮ้ยงั้นไปนั่งเล่นห้องเราปะล่ะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
โอเคเดี๋ยวขึ้นห้องไปพร้อมกันเลย
โอเค
โอเคจ้ะ
อ่ะ เฮ้ยซื้อขนมอะไรมากินอ่ะกินด้วยได้ปะ
เยอะแยะแฟมว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอเออ
ชวนกินป้าแป๊บป้าทำไม
บ้า กินได้ไงล่ะตลกอะ
อ่ะเอง
นี่เดี๋ยวเข้าห้องไปนะมีซีรีส์เรื่องนึงอะน่าดูมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่ากิ่งอะชอบดูหรือเปล่า
เกี่ยวกับจากคุณสองว่า
ชอบซังกึนซอกเหรอ
ชอบคนเดียวในโลกแค่นั้น
จริงป่ะเออเดี๋ยวลองไปดูแล้วคิดว่าน่าจะมีนะ
ใช่ เหลือ
เรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยอินดี้อินดี้เดี๋ยวลองเข้าไปดู
ปะซูเปอร์สตาร์
เออนั่นแหละ
อ๋อโอเค
อ้าวมาแล้วเหรอเก่ง
เออ
ซื้ออะไรมาฝากบ้าง
ขนม เยอะแยะเลยขนมเต็มเลยกิน
ปิดน้ำแช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โหรอตั้งนาน
โอเคเอาขนมวางนี้ก่อนนะจะกินก็
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวนั่งรอบนเตียงเดี๋ยวเราเก็บกุญแจก่อนแป๊บนึง
เยอะไปหน่อย
โอ้ย
เยอะไปหน่อย อิ๊ช
ไปซะนานเลย
ไหน
นี่ไงเรื่องนี้อะไรเนี่ยซูเปอร์สตาร์อะไรเกาหลีกับอะไรอินดี้สักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืมแจกกันซอกนี่หว่า
เอาจัดจัดจัด
ใช่จังกึนซอกับอะไรนะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรปักปากอ่ะ
อ่ะไม่รู้
ที่จะดูอ่ะเขาว่าเราอ่ะมารู้จักหลักที่ควรจำในการถอดคำทับศัพท์เกาหลีดีกว่าป่ะ
เออโอเค
เออเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยหลักที่ควรจำในการถอดคำทับศัพท์ คียอกแทนเสียงตัวคอควายเมื่ออยู่พยางค์แรกแต่จะแทนเสียงตัวกอเมื่ออยู่พยางค์หลัง เช่นคำนี้อ่านว่าคอกีคำนี้อ่านว่าโคม คำนี้อ่านว่าคาดาและคำนี้อ่านว่าอีกอ ทีกึดแทนเสียงตัวทอทหาร เมื่ออยู่พยางค์แรก แต่จะแทนเสียงตัวดอเด็กเมื่ออยู่พยางค์หลัง เช่น 드디어 อ่านว่า ทือดีอ ทึง อ่านว่า ทึง พีอึบแทนเสียงตัวพอพานเมื่ออยู่พยางค์แรก แต่จะแทนเสียงตัวบอใบไม้เมื่ออยู่พยางค์หลัง เช่น พาโบ อ่านว่า พาโบ พูอิน อ่านว่า พูอิน ชีอึดแทนเสียงตัวชอช้าง เมื่ออยู่พยางค์แรก แต่จะแทนเสียงตัวจอจานเมื่ออยู่พยางค์หลัง เช่น เชจูโด อ่านว่า เชจูโด โชโม อ่านว่า โชโม 1. สระเออหรือเออจากภาษาอื่นจะถูกเปลี่ยนเป็นสระอในภาษาเกาหลี เช่นคำว่า computer จะอ่านว่า computer 2. เสียงตัวสะกดในภาษาอังกฤษ ตัว D ตัว G ตัว K ตัว S ตัว T มักจะถูกเปลี่ยนเป็นสระอือในภาษาเกาหลี เช่นคำว่า kiss จะอ่านว่า kiz set จะอ่านว่า set 3. คนเกาหลีส่วนใหญ่ออกเสียงตัวฟอฟันหรือตัว F ไม่ได้ จึงต้องออกเสียงเป็นตัวพอพานแทน 4. คนเกาหลีมักจะใช้เสียงพอพานถ้าเป็นพยางค์แรกสุด หรือบอใบไม้ถ้าเป็นพยางค์หลังแทนตัว V 5. ภาษาเกาหลีไม่มีควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง หรือตัว R ตัว L ดังนั้นเราจึงต้องแยกตัวรอเรือ ลอลิง หรือตัว R ตัว L ไปเป็นอีกพยางค์หนึ่ง เช่นคำว่า tree จะกลายเป็น suri หรือ drama จะกลายเป็น turama 6. ตัว su ในภาษาอังกฤษจะกลายเป็นชู เช่นคำว่า super junior จะอ่านว่า super junior 7. คนเกาหลีออกเสียงซอโซ่กับสระอี เป็นชี ไม่ใช่ซี ตัวอย่างคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อ่านออกเสียงแบบ Konglish 1. Diet อ่านว่า ดะอิออ แปลว่า ลดอาหาร ลดความอ้วน 2. Designer อ่านว่า ทิจาอินอ แปลว่า ดีไซเนอร์ นักออกแบบ 3. Restaurant อ่านว่า resutaurant แปลว่า ภัตตาคาร 4. Makeup อ่านว่า เมอีเคือบ แปลว่า แต่งหน้า 5. ไวรัส อ่านว่า พะอีโรซึ แปลว่าไวรัส 6. Valentine's Day อ่านว่า เพลอนทาอินเดย์ แปลว่าวันวาเลนไทน์ 7. Sunglasses อ่านว่า ซันกลาซ แปลว่าแว่นตากันแดด 8. Style อ่านว่า สไตล์ แปลว่า รูปร่าง สัดส่วน ประเทศเกาหลีเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีโทนเสียงและสำเนียงภาษาอังกฤษที่ฟังยาก หรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Konglish ค่ะ